วัสดีทุกคนวันนี้ก็อยากจะมาพูดขอโทษทุกคนนะก็ที่ทำให้ผิดหวังก็ ก็มาอัปเดตอาการนิดหน่อยก็ เบ้าตาผมตรงนี้มันแตกนะก็เมื่อวานเอ็กซเรย์ดู หมอก็บอกว่ามันเบ้าตาแตกแล้วก็เมื่อวานก็เลเซอร์ตาแล้วนะ ก็ไปโดนหมัดแย็บนะก็โดนหมัดแย็บปุ๊บผมก็มองไม่เห็นนะ ผมก็พยายามหนีนะแล้วก็ไปปิด ปิด ปิดแคบอะผมไปบล็อกแคบตอนนี้ก็โดนหมัดรัวเลยแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็แพ้แล้วแหละไม่ใช่คำแก้ตัวอะไรก็ ผมก็ไม่ยอมแพ้นะผมจะสู้ต่อ แล้วก็ อาจจะพัก หกเดือนเจ็ดเดือนหรือว่าปีหนึ่งก็ ผมก็พักก่อนรอให้ กระดูกมันติดกันก่อน แล้วก็ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็อยากจะขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังแต่ผมจะไม่ยอมแพ้ผมจะสู้ใหม่ แล้วเจอกัน ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจขอบคุณทุกเสียงก็ขอบคุณผมพยายามจะตอบข้อความผมตอบไม่ได้นะเพราะภาพผมเบลอมากตอนนี้ผมก็ยังเห็นภาพเป็นสองชั้นอยู่นะ ตอนนี้ก็ยังตาก็ยังเบลอเบลออยู่นะเห็นภาพเป็นสองชั้น โอเคทุกคนก็ ผมอยากจะมาพูดแค่นี้ก็ขอโทษจากใจจริงๆผมจะสู้ใหม่